อันนี้ก็เป็นละครตามคำขอจากพี่ไพลิน ชื่อเรื่องว่ารักข้ามมิติ พระเอกชื่อว่าสายฟ้านางเอกชื่อว่ามณี ต้องขอขอบคุณฉากสวยๆจากช่องของพี่โบด้วยนะ ถ้าใครพร้อมก็ไปดูกันเลย
ท่านพ่อโปรดเห็นใจลูกด้วย ลูกไม่อยากแต่งงานกับมณี ไม่ได้นะคะ ท่านพี่สายฟ้า ถ้าท่านพี่ไม่แต่งงานกับน้อง น้องก็เสียใจสิ ลูกขอร้อง ลูกไม่อยากแต่งงานกับมณีจริงๆ เพราะลูกมีคนที่รักอยู่แล้ว
ยังไงพวกเจ้าก็ต้องแต่งงานกันอยู่ดี แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เพราะสองตระกูลเราได้สัญญากันไว้แล้ว
ต้องเสียใจกับท่านพี่ด้วยนะ ที่ท่านพี่อ้อนวอนท่านพ่อแทบตาย แต่สุดท้ายก็ได้แต่งงานกับน้องเหมือนเดิม ที่น้องพูดมาน้องไม่อยากแต่งงานกับท่านพี่หรอก อันที่น้องจะแต่งงานกับท่านพี่เพราะเพื่อเป็นการแก้แค้นที่ท่านพ่อของท่านพี่ทำร้ายพ่อของน้อง น้องไม่ยอมลดตัวไปแต่งงานกับท่านพี่หรอก ถ้าไม่เกิดอะไรแบบนี้ขึ้น ไปแหละขอให้มีความสุขนะ คุณหนูคะทำไมคุณหนูถึงพูดกับท่านชายแบบนี้ล่ะคะ นี่เจ้าลืมไปแล้วหรือไงว่าตระกูลนี้ทำอะไรกับพวกเราไว้บ้าง แต่ถึงอย่างไรตระกูลนี้ก็เป็นมิตรกับพวกเรานะคะ คุณหนู นั่นคุณหนูจะไปไหนหรอ ข้าแค่จะไปเอามาข้างนอก แค่นี้เจ้าจะพูดเสียงดังทำไม เอ๊ะทำไมอยู่ถึงได้เกิดแผ่นดินไหวแบบนี้ล่ะ เจ้าช่วยข้าด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ คุณหนูตกบันได วันหนึ่งฉันได้ไปปีนเขา และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหวล่ะ ไม่นะ ฉันยังไม่อยากตาย คุณหนูคะ คุณหนูตื่นได้แล้วนะคะ อันนี้ก็ผ่านมา1 สัปดาห์เต็มแล้ว เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหน แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อันนี้ไม่ใช่บ้านของฉันนี่ อันนี้ไม่ใช่บ้านของคุณหนูหรอกค่ะ อันนี้เป็นบ้านของคู่หมั้น คุณหนูลืมไปแล้ว เสียอย่างไรว่าคุณหนูมีคู่หมั้น ไม่จริงน่ะ ฉันต้องฝันไปแน่ๆ เจ้าไม่คิดจะไปเยี่ยมเยียนคู่หมั้นของเจ้าเลยหรือ ทั้งที่เขาก็สลบมา1 สัปดาห์เต็มแล้วนะ คนอย่างนั้นเจ้าจะไปสนใจอะไร ตายไปได้ซักก็ดี นางมาอยู่ที่นี่เพื่อจะแก้แค้น ทำไมท่านไม่คิดจะบอกล่ะ ว่าการตายของพ่อของนางไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตระกูลของท่านเลย ข้าอธิบายไปแล้ว คนอย่างนางไม่เคยจะเชื่ออะไรหรอก ต่อให้ท่านพ่อจะเอ็นดูนาง แต่นางก็มีเล่ห์เหลี่ยม นางนั่นแหละเป็นนางร้ายเลย เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ แล้วคนในกระจกนั่นเป็นใคร แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนกันล่ะ คุณหนูคะบ่นพึมพำอะไรกัน ตอนนี้ได้เวลาอาบน้ำแล้วนะคะ อาบน้ำที่นี่สดชื่นจริงๆเลย เฮ้ย ตอนนี้พ่อแม่จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย คุณหนูเป็นอะไรหรือเจ้าคะถึงมานั่งร้องไห้ที่นี่ ฉันแค่คิดถึงบ้านน่ะ พ่อแม่ฉันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรนะคะคุณหนู เหตุการณ์ครั้งนั้นมันผ่านมานานแล้ว นี่เจ้าเป็นอะไร ทำไมเจ้าถึงมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะ ฉันไม่เป็นอะไรหรอกค่ะคุณ ฉันแค่คิดถึงบ้านเฉยๆ นี่เจ้าเรียกข้าว่าคุณได้อย่างไร เจ้าต้องเรียกข้าว่าท่านพี่สิถึงจะถูก ค่ะท่านพี่ ไม่เป็นไร เหตุการณ์ครั้งนั้นก็เกิดมานานแล้ว อีกอย่างตระกูลของข้าก็ไม่ได้มีส่วนในการตายของพ่อของเจ้าเลยนะ ค่ะท่านพี่ ทำไมครั้งนี้เจ้าถึงเชื่อล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าไปเที่ยว เผื่อเจ้าจะพอทำใจได้บ้าง ไหนพี่บอกจะพาข้าไปเที่ยว รถอยู่ไหนหรอ รถคืออะไรข้าไม่รู้จัก ก็สิ่งที่จะพาเราไปไงคะท่านพี่ นั่นไงสิ่งที่จะพาเราไป แล้วก็ขี่ม้าไปไง นี่ท่านพี่พาฉันมาที่น้ำตกเหรอ สวยมากเลย นี่ท่านพี่ดูสิข้าน่ารักไหม นี่เจ้าทำอะไรของเจ้านะเอานิ้วลงเดี๋ยวนี้ เอ๊ะทำไมจู่ๆเจ้าก็มากอดข้าล่ะ ที่นี่มีแค่เราสองคนก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ เจ้าเป็นหญิงมันไม่งามนะ ทำไมข้ารู้สึกว่าข้าเริ่มจะชอบนางเข้าแล้วล่ะสิ โอ๊ยท่านพี่ช่วยน้องด้วยเจ้าค่ะ น้องโดนงูกัด ฮะพี่มาช่วยแล้ว ถ้าไม่มีเจ้าพี่จะอยู่ยังไง เจ้าอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ พี่จะรีบพาเจ้าไปหาหมอให้เร็วที่สุด เมื่อไหร่เจ้าจะฟื้นสักที นี่เจ้าก็หลับมา2 วันแล้วนะ ในที่สุดเจ้าก็ฟื้นแล้ว พี่คิดว่าจะไม่ได้ดูหน้าเจ้าแล้ว พี่คิดว่าจะไม่ได้เจอหน้าเจ้าต่อไปแล้ว พี่คิดถึงเจ้าเกือบตาย น้องก็คิดว่าจะไม่ได้เจอหน้าท่านพี่อีกต่อไป
แล้วทุกอย่างก็ผ่านไปตามปกติจนถึงวันแต่งงาน
น้องไม่คิดเลยว่าวันนี้จะมาถึง พี่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าพี่จะได้แต่งงานกับเจ้าน่ะทำไมจู่ๆเจ้าถึงกลายมาเป็นคนที่นิสัยดี พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก็เลยเริ่มรักเจ้าขึ้นมา ถ้าข้าบอกไป เจ้าพี่คงไม่เชื่อข้าหรอกนะ ข้ารักเจ้ามากเลยนะมณี ฉันก็รักท่านพี่เหมือนกันค่ะ พี่สายฟ้า
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ